Convoy m21c-u 4,300 ลูเมน เป็นไฟฉายที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เป็น full size ใหญ่มากเลยครับ เหมาะเอาไว้กับหัวเตียงติดรถ ความสว่างสว่างเกินพอที่จะใช้ป้องกันตัวครับ ถ้าเปิดโหมด strobe ใส่หน้าโจรก็น่าจะตามืดไปสักพักหนึ่ง เป็นไปได้ก็ควรมีติดบ้านไว้ใช้ถ่าน 21700 ครับ ถ่านก็เลือกตามแบรนด์ที่ท่านชอบได้เลยครับ อย่างเช่นเว็บเซลล์เช่นนี้พวกเช่นนี้มันจะมีกระแสจ่ายที่ค่อนข้างสูง จะทำให้ไฟฉายใช้ได้นานแล้วก็เต็มประสิทธิภาพ วัสดุครับ ก็โคมเงาเงาเป็นโคมเรียบครับ หลอดน่าจะเป็น SST 40ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่ปี 2021 ยังสวยอยู่เลยครับ ปกติเอาไว้ติดหัวเตียง เวลามีเสียงก๊อกแก๊กอะไรเงี้ยก็คว้ามาใช้ก่อนเลยตัวนี้ ขอบคุณครับ